ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวขนมไข่หงส์นะฮะ เป็นขนมไทยโบราณที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะฮะ ก็วันนี้นะฮะก็มีคนมาขายนะฮะ มาหาบขายที่ซอยบ้านผมก็เลยลองซื้อมาทานนะฮะ ก็มันมีทั้งหน้าที่เป็นหน้างาขาวแล้วก็หน้าที่เป็นน้ำตาลนะฮะ ก็ลองซื้อทั้งสองหน้าเลยนะครับ มาชิมดูนะฮะก็อันนี้เป็นขนมไทยนะฮะ แต่ว่ารุ่นหลังๆก็คงจะไม่รู้จักนะฮะ เดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ข้างในรู้สึกว่าจะเป็นไส้ถั่วนะฮะ ไส้ถั่วเหลืองนะฮะ ทีแรกคือเขาทำได้สุดยอดเลยฮะ เหมือนไข่แดงเลยนะครับใช่ครับ มันคือถั่วเหลืองฮะ ก็อร่อยครับ ชอบฮะ โอเคเลยครับ ข้างนอกก็หวาน ข้างในเค็มนะฮะ เส้นน้ำตาล ส่วนอันนี้เป็นหน้างาขาวนะฮะ ลองชิมดูนะครับว่า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็ลองลุ้นดูนะฮะว่าข้างในจะเป็นไส้อะไรนะครับก็เป็นไส้ถั่วเหลืองอีกเช่นเคยนะฮะ แต่อันนี้รสชาติจะจืดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติงานะครับ แป้งข้างนอกนะฮะ มันจะเป็นรสชาติจืดหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นรสชาติของงานะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะฮะ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะฮะ ก็แนะนำให้ซื้อรสชาติงาขาวดีกว่าฮะ ผมว่าเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะครับข้างในนี่ผมว่าเขาทำเหมือนขนมเทียนเลยนะฮะ ไส้ข้างในอะถั่วนะฮะโอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทาง เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ